สวัสดีครับพี่น้อง ชมคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้คุณแม่เพิ่นสิไปเอาไข่มด โอ้ ไปเอามดแดงเนาะ บ่ได้ไปเอาไข่มันดอก
ไข่ล่ะ แม่คือทางเบิ่งอยู่ แม่ไปเอาอันไปก้านแมงจีนูน
ก็สิไปเอามาใส่อันต้มปลานะพี่น้อง
เอามาใส่ต้มปลา
ก็ได้ปลาค่อมา
โอ้ย เอาอันกระตาเอาดอก
พ่อเด่นก็เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไปเด้อ เพราะว่าเฮ็ดตอนเดียวมันยาวโพด ไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นเอามดแดงไหมพี่น้อง เอ้า เจ้าถือกระต่าไปซื่อบ่แม่ มันต่ำบ่
บ่ อันนี้แม่เอา
เอ้า แม่จันลาเพิ่นสิไปเอาไข่มดแดง ฟังเสียงนกยามมื้อเช้าพี่น้อง ยามมื้อเช้าตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงแล้วพี่น้อง 6 โมงเช้า อยู่ไสแม่ โอ้ ข้างหนทางเลยบ่ เดี๋ยวมาเอาทางพี่เนาะพี่น้อง ทางเข้าบ้านดงสารเด้พี่น้อง ทาง เพราะว่าพ่อเด่นทางนอกบ้านนะ คือนอกบ้านนะ บ้านพ่อเด่น บ้านคุณแม่อยู่ทางหลังบ้านพ่อเด่น อันนี้ก็บ้านน้องหญิง
อยู่ห่างกันสามโตแล้วหันกบแม่หันบ่เอา แม่ฟ้าวลงไป มันเข้าป่า แม่มันเฮ็ดแม่ก็เลยบ่เฮ็ด แม่ป่าหน้าแต่ว่าอยู่ช่วงห้องบอกกันแท้นา แม่ไปทางข้างในซะก่อน แล้วจังออกมาที่ทางข้างนอก จ้า เบิ่งไข่กบเต็มโตแม่ แล้วก็สิอาบน้ำ
เฮ็ดแนวกินแล้ว
แม่อาบน้ำแล้วแม่จะเฮ็ดแนวเฮ็ดกินนะ แม่ก็มาเอาอันนี้
พาไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นแหย่ไข่มดแดง โอ้ แหย่อันมดแดงมาใส่ปลาพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามนะพี่น้องตอนเช้า อันนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดนาบ่นี่
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดนาหั่นแหละ บัดนี้ปีนี้จักปีนี้ยังบ่รู้เลย
ของผู้ใดนี่
ของพระนางดอกไม้
โอ้ ปล่อยไว้ก็สิหก
เขาเจ้าซื้อของบ้านดงสารนี่เลย เขาเจ้าซื้อ
ปล่อยไว้ก็สิหกคือเก่าเนี่ยนะ เขาเจ้าซื้อหลายปานใด
โอ้ย ซื้อแต่เก่าเนาะ แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาซื้อไว้เฮ้อหั่นนะ
ก็สิบ่แพงปานใดเนาะ
เออ 600-700 นี่ล่ะ
ก่อน
เจ้าก็เลย อันนั้น เจ้าก็เลยแพงไว้ให้ลูกให้หลาน เจ้าจนฮอดลูกฮอดหลานน่ะนะ พ่อโซนแม่โซนก็จนตายตั้งว่าเท่าใดปีแล้ว
แสดงว่าเพิ่นซื้อ
บัดนี้ก็ บัดนี้ให้เหลนได้ แล้วให้ลูกสาว ลูกสาวมันมาตายอีก ผัวก็ตาย เมียก็ตาย เหลือแต่เหลนแล้วบัดนี้ เขาเจ้าว่าชั่วเหลน
ดีเนาะ เขาเจ้าเอาที่เอาทางไว้ให้ลูกให้เต้าเขาเจ้า
ที่เขาก็แม่อินน่ะนี่
อ๋อ
คนนำบ้านนี่ล่ะ แต่อีพ่อลาวบ่ขายเด้ ลาวแบ่งให้ลูกเบิด ลูกหัดขายกันเอง พากันมาเอาที่เอาทางกระเป๋ามาซื้อนำกัน จับจองเอาหั่นนะ
เพิ่นหัวแต่เฮ็ดหว่างปีใดนี่เนาะ หัวแต่ดันเนาะ
เออ
เฮ็ดใดนี่ มันนี่ก็สิฮกอีกคือเขา คนบ่มาเฮ็ด ถ้าเป็นพ่อเด่น พ่อเด่นก็เฮ็ดสวนแล้ว พ่อเด่นบ่เฮ็ดดอกนา มันก็ต้นบักยาวดิพี่น้อง เต็มเลย บ่มีแล้วบ่ ต้นบักยาวดิพี่น้อง บ่เห็นใจบ่ บ่มีซ้ำ มีคนมาเอาก่อนแล้วว่าซั่น นี่ฮังมดแดงพี่น้อง เอาไปใส่ต้มปลา เอาตัวมัน มีฮอดไข่มันตัด มีฮอดไข่พี่น้อง
ได้จังซี่นะ มันจังมัน มีไข่ มีหมา มีแม่ แซ่บเลย ต้มปลา เห็ดออกเลยนะ จะไปเก็บเห็ด
เออ
เห็ดหลายอยู่ทางใต้
เอิ้นผมอยู่เด้อ
เออ คนนั้นดอก อันเห็ดอันบ่รอดอก ออกหลาย
ว่านี่ผมไปเก็บขี้เก่าเฮาก็ได้อยู่ ไว้ให้แม่ตุน
อันใด
เห็ดอะ
เออ
หม่องเก่าเฮาน่ะ ได้เยอะ
มันออกอยู่ มันออกตลอดนั่นล่ะ
ผมถ่ายคลิปอยู่มันบ่ได้หลาย ผมเลยลบถิ่ม
นั่นล่ะ เออ ไปเอาข้างนอกไป
เราสิเอาไปใส่ต้มปลาค้อพี่น้อง
ต้มปลาค้อ โตใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ
เออ ใหญ่แล้ว ส่ำเจ้าได้ประมาณ 7-8 ขีดพุ้นละ
เออ อันที่ว่า โอ้ แม่ว่าส่ำที่แม่ซื้อ
แม่หมากอีหยังนี่
ใส่
เนี่ย
หมากอันกินบ่ได้ดอก
กินบ่ได้บ่ เออ
แม่ว่าหวะ ส่ำที่ซื้อมื้อนั้น
เออ นั่นล่ะ ผมว่าใกล้เคียงกับตัวนั้นน่ะ ตัวใหญ่
อันเท่าใด อันไปสั่ง
จังใดคือจับอยู่ซั่นเด้
เกือบโล
มันแห้งเลยเด้ปลา
ฮะ
ปลาค่อนี่แห้งเลยเด้ซั่นน่ะ จังใดคือจับ
เสียว
โอ้ จับบ่อยู่เนาะ
จับบ่อยู่ดอก
มันตัวใหญ่
แม่ค้อนมกเอาเลย บักอันมันนั้นมันเห่า ถ้ามันเสียกลงก็ลงคลองเลยแหละ บักต้าเห่า มึงเห่าหยังต้า
กกม่วงบ่แม่เนี่ย
ฮะ
กกม่วงน้อยบ่เนี่ย
เออ กกม่วงน้อย
มันเป็นหมากบ่ยัง
ปีนี้บ่เป็น ปีนี้
พี่น้องกาฝาก
ปีนี้บ่เป็น ปีกายนี่เป็น ก็กินต้นนี่แหละแม่หั่น เมี่ยงเข้ากับต้นนี่
ต้นนี้ยังแม่
ต้นกาฝาก
มีหมาก
มะม่วง
มีหมากพร้อมเนาะ พี่น้อง มันเกิดจากต้น จากงาบักม่วงไหม เออ เกิดจากต้นบักม่วง ได้ต้นบักม่วงเลย โอ้ งึดว่าอยู่อาศัยกันได้เนาะ เออ อาศัยกันได้เซ้ย ข้างนี่ฮังใหญ่ไป ฮังนี่ฮังใหญ่ ฮังมดแดงต่ำๆ ตาเลยดีดี เออ เหลียวเห็นฮังมดแดง เฮาเหลียวบ่เห็นดอก
กระตามันน้อยหั่นนะน้อย ไป ไป โอ้ยเนาะ ยังน้อย มันสิเหี่ยเบิดนะ มันเป็นหยังคือบ่อยากลงกะตา มันบ่ได้คือถุงปุ๋ยเนาะน้อยเนาะ ถุงปุ๋ยมันกว้าง
ถุงปุ๋ยปลามันกว้างเลย
มันได้หลาย
พุ่นน่ะ เหี่ยลงขี้ดินโพๆ อยู่
โตใดมันเหี่ยบ่เอา เอาโตมันใส่กะตา เหยียบ ไปนั่งหัวเจ้าของ ไปเหยียบกบลงดังแอบแล้วบ่เห็นกบ กบโคมกันบ่เห็น ไปเห็นตัวทางหน้าหั้นนะ แต่ว่าตาหันจึ้งไปทางหน้าหั้นนะ แต่ว่าหันคู่อยู่ตีนหันบ่เห็นบาดนี้
เหยียบพอดีได้เลย
เหยียบลงขี้ดินนั่นแหล้ว เหยียบลงขี้ตมแล้วแอบลงนะ มึงพัดมาอยู่ใต้ตีนซะมึงซั่นดอก กูว่ากูสิเอาตัวพุ่นได้หั่นดอก มา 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 มาหลายๆ แต่ว่าบักละครมันได้สามตัวนี่เบิดคืน ไปหาไม่ได้
ใส่แม่เบิ่งดู
เด้
เอาไปตองนี่ เดี๋ยวบ่เห็น
ถ้ามันถุงงามมันได้หลาย เด้ ใส่ผู้เดียว
โอ้ พอแล้วพี่น้อง ใส่ต้มปลาแล้ว
ข้างนอกนี่ ข้างนอกนี่ เอาอยากได้แม่มันนำหั่นนะ อันนี้มันไข่มัน
ไข่
ส้มหั่นนะ
อ๋อ อยากได้แม่มันใส่นำเนาะ
เออ อยากได้แม่มันใส่นำ
จังสิส้ม
นี่เห็นดอกแม่มาหาแม่ที่ตาที่หาอยู่ ถ้าเห็นเขาก็มาเอาเลย บักแพตต้ามาแม่ บักกูด
นี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะ มัน
มึงมาแม่ มาแม่
หากัดอันปลาเนี่ย
ไปทั่วทีปเด้อ มาแม่ มาแม่ กูด กูด
ปลาอยู่ในสาโดดสักเลยล่ะ นั่งจอบอยู่หั่นล่ะ ต้มเช้าๆ นั่งจอบปลา
เดินนะมึงนะ มึงเขาข้างมึงขึ้นนะ มาเลย มาเลย โอ้โห
หั่งหน่อยโพด
เออ น้อยกับไข่ไปเปลี่ยนหลาย เอาแม่มันน่ะนะนำ เออ มาเลย มาเลย กูด มาเลย มึงไปหากินปลาได้ดอก บัดที่นี่หันเป็นขี้พยาธิบาดนี้เพิ่นน่ะ
บ้านเขาทางพอเด่นท่านระยาดอย่างเด้อ <laughs> ยังเป็นขี้หินแห่อยู่
มาเลย มาเลย
น้องอีคิวย่างมาแล้ว
ย่างมาเลยคิว แต่ว่านี่นี่แหละ ตั้งใหญ่ๆ มาแม่ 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 กูดมาแม่ กูดได้
โอ้ย ย่างบ่สู้ลาวดอกพี่น้อง แต่พ่อเด่นย่างส่ำนี้ก็เมื่อย ย่างบ่ทัน แม่น้อยย่างเร็วขนาด
มาเลย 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 ต่ำๆ มันยังบ่เห็น อยากได้อันนี้ อยากได้แม่มัน เยอะไหมทีนี้
ไปตั้งเอิ้นบ่
มีแต่ไข่ ไข่นะ แม่บ่มี มีแต่ไข่ เอาตัวเพิ่นใส่เอา ตาย แต่ว่าแม่สอนจะเป็นยางว่าเพิ่นปลาดุกก็ได้ แม่ก็ย้านมันปักเนาะ แม่เอาเกิบบูทตีอันขวดมานะ เพิ่งโคกหั้นนะ ตา ตา ตาก็แล่นลงไปใต้อีก กัดไปเห่าบาดนี้ เห่าหยังเนาะตาเอ้ย ว่าซั่น เห่าโดดใส่โดดใส่ ป้า บักอันนี้เห็นงูละมั้งว่ะ ย่างไปเบิ่งมันบ่ได้แม่น มันเห็นปลา
โอ้ จะเอาอัน ตัว ผมว่ามันได้หลายเติบแล้วเว้ย
ได้หลายอยู่ไข่มัน แต่แม่มันน่ะบ่ได้ มีแต่ไข่แม่มันบ่หลาย
พุ้นอยู่เทิงสูงๆ อ้าว
แม่มันน่ะ เขาทั้งแล้วละ อีหญิงทั้งแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็สิมีไข่เปียนนะ อ๋อ เดี๋ยวดา มีไข่เปียน
เออ
มันเป็นใหม่มันก็เป็นไข่เปียน เออ แยะ ไปโคกน้ำ เออ ได้เลี้ยงอีหลีเนาะน้อย ได้กินพ่อพันธุ์เลยเนาะ
เจ้าอัน มันสิบ่อันซาเต็มเฮือนเจ้าอยู่ติ มันสิบ่กัดเจ้าติ
อันใด
มดแดงอะ
แล้วสิไปใส่น้ำ
เออ
เออ อันนี้พังลงได้นี่
เออ ดินพังลง เออ คิวอย่ามานี่ ออกพุ้นคิว มันสิตกน้ำ คิว
ต้มให้กิน
เออ ออกไปทางพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น ย่างบ่เป็น มันสิตกลงนี่ นี่ ดินพัง ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งเบิ่งจั่งชมใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวพ่อเด่นถ่ายมดแดงคุณแม่ให้เบิ่งแล้วก็
ฮะ
จบคลิปเด้อพี่น้อง คลิปนี้เด้อ
เออ จูนั้นหั่นเอาต้มให้หมาอยู่แล้ว จูปลาเข็งน้อยหั่น เออ นะหั่น ต้มปลาค้อใหญ่กับปลาค้อตัวมันดิ้นอยู่ทับๆ
พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ใส่ต้มปลา ครับ พ้อกับพ่อเด่นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ